อาจารย์เอ อาจารย์เอ มากินข้าวกัน มากินข้าวกัน มากินข้าวน้ำกั้น
โอ ยปูขึ้นฮอดเนี่ยปูก็มาเลยเนาะ
ปูมาแล้ว
มา กินข้าวน้ำกันมากินข้าวหรือเปล่า
ปูขึ้นฮอดเนี่ย
มาแม่
เขาปูก็กินแล้ว
อืม
ถ้ากินแล้วเจ๊
กินแกงปลาแล้ว
มา
โอ้ยโอ้ยคุณนายเอ้ยเจ้าพญาหน้าหมื่น
มึงยุ่งกันนะ
อืมโอ้ยปูขึ้นฮอดแม่ ปูขึ้นฮอดปูขึ้นฮอดปูเลยมาปูไว้จะไปซื้อใบลอตเตอรี่น้ำ
ไม่เหมือนมันตะลี่
ไปตรวจลอตเตอรี่ <laughs> อีลาหลงปูซะบ่
เอา
ฮะ
เอา
หลงซะบ่
เป็นยัง
หลงปูซะบ่
ปูเพิ่นเลยน้อง หึ
ลาลงปูแต่
อีลาหลงปูบ่ปูซะบ่ เฮ้ย หมาสีแม่มันนี่แม่ เฮ้ย
มาไหมก็บ่กินมาเขา
พอกินละ พอกินกับ อัน
แหนม
อย่างย่างอันหม่ำ
เออ
ไม่กี้บ่มาบ่ลูก
มันคือไป
ไปกรุงเทพ
เถอะ
ไม่กี้ไปกรุงเทพติ อ๋อ
มาพี่น้อง
ยากันนอนหนาวอยู่คู่สารแล้วโอ้ยตายเลย
พอดี ปูเราสิไปซื้อลอตเตอรี่
ยากันนอนหนาวอยู่คู่สารแล้ว
บ้านเฮาหนาวหนาว
ลม
ใส่อัว
อืมแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บ เครื่องมันหลายเนาะ
เพิ่นบอกสูตรอยู่
เครื่องเน้นๆเลยพี่น้อง
นะเฮ้ยเพิ่นบอกสูตรอยู่
เขาเฮ็ดบ่เป็นหรอก
ฮะ
มันหลายอย่าง เนาะ
ลองเฮ็ดมันจ้ะ เฮ็ดตามสูตรเพิ่นนะ
อืมแซ่บ
พาหยาบ่ได้พาแน่ๆไปเล่น บ่ได้พาไปเที่ยวไส
เฮ็ดไส้กรอก เฮ็ดไส้กรอก
อืม กินข้าวแล้วครับ แลดงานอีกมื้อนี้ใส่กรอก แพรวาสิเฮ็ดใส่กรอกเอ่อ
มื้อนี้
หมูล้วน
อันใดหวัดดีปีใหม่ลูกเอ้ย
เพราะว่า
วุ้นเส้นหมดแล้วเนี่ยจะบ่ได้เฮ็ดวุ้นเส้นเนี่ยต้องไปซื้อ
เพราะว่าต้องไปเอาของก่อนแม่พี่น้องวุ้นเส้นมัน
รวยๆเด้อนายเอ้ย
พวกใส่พวก
รวยๆรวยๆ รวยๆเด้อ รวยๆเด้อปีใหม่
กินข้าวแต่เช้าโพด แพรวาหิว
มีหยังมาตอน
บ่แซ่บบ่
หึ
มีแต่คำ
แซ่บก็จ้ะ
แซ่บ
บ่มีเงินดอก
ข้อยกินข้าวเช้าบ่ได้
แต่น้อยแล้วบ่แต่น้อยแล้วบ่เคยกินข้าวเช้า
เงินล้าน แต่คำเด้
อู้ยสิบโมงสิบเอ็ดโมง
อ
อย่างต่ำ
แห้งเด้อนายเด้
ห้าโมง
อ
ห้าโมงเช้า
สู้
ลางเทื่อก็บ่ายสองบ่ายสามพู้น ทางงานหลายหลาย
สู่การงานเด้อลูกเด้อ
นะ มื้อวานกิน ก๋วยเตี๋ยว
ไปไหนอะตา
บ่ายบ่ายสอง
บอกว่าสิมาซื้ออันใบตรวจลอตเตอรี่
ปีใหม่ไม่อยากไปไหน วุ่นวาย
วุ่นวายไหม
เดี๋ยวปิดเมืองเดี๋ยวต้องไป
เออเดี๋ยว อันนั้นอันนี้เนาะ หลายเรื่องหลายเล่า
พอลูกชายไปก็
อ่า ต้มไก่เหลือจากมื้อคืน
เขาก็ไปตรวจสอบไปอะไรอยู่
เออ
เพราะว่ามันบาง
กินสองคนก็บ่หมด
ชายไปเยี่ยมถึงจะเป็นบ้านเกิดตัวเองแต่เขาก็ถ้าถ้าตรงนั้นเป็น
อสมเขาก็บ่ไว้ใจเฮา
ครับ ถ้าเป็นพื้นที่สีแดง
ต้มอันนี้เปียเลย
ชอบครับ
อุ่น ฮะ
อุ่น
บ่ไว้ใจเฮา
อืม
ก็เลยเออ เดี๋ยวปีนี้พักผ่อน
เรา จับหูดกินแล้วเราบ่ขมเราหวานต้นเนี่ย เก็บมาจาก
ขมแห้งอยู่บ่
อืม
ลาบปลาบ่มื้อนะ
ปลาใส่
เอาเอานะ
อืม ต้มไก่ก็บ่เสื่อมคาย ความแซ่บ เนี่ย ปิ้งเอาจี้เอา อืมหอม กิน กินหลายคนบ่ได้เฮ็ดงาน
ต้องกินแต่เช้าบ่ได้
อืมแม่งงามเด่น ลืมซื้อ
พ่อก็บอกแม่ตั้งเมื่อวานไง แม่ก็บอกพ่ออยู่ว่าน้ำเบิดน้ำเบิด
อ๋อ กินกวดน้ำกันเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ไปซื้อมา โอ้คือจังสิแซ่บคักเนาะ เจ้าบอกพอถึงโค้ง ถึงโค้งลง บ้านดงอ่ะ เลยเลยวัด
บ่ฮอด
เลยวัดมามันก็มีโค้งแม่นบ่แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่ออกโค้งโค้งวัดแม่นบ่ เห็นวัดบ่ วัดบ้านดงน่ะโค้ง เลยเลยโค้งวัดมา แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายปั๊บแล้วก็มาเลี้ยวซอยแรก เลี้ยวขวาซอยแรก ถูกบ่อืม เพราะว่าแต่หน่อยสิบ่อยู่เขาเจ้าสิมา
นี่มาติดไฟไฟ
อืมติด ไวไฟ ย้าย ไวไฟ นะ
ไหนล่ะกล้องมันอยู่ไหน
นั่นเด้ เออก็ต่อให้เขาเจ้าลงนี่ ก็ให้เขาเจ้าต่อใส่ทีวีให้เลย เดี๋ยวแต่หน่อยสิไปซื้อของให้แพรวา ซื้อวุ้นเส้น
ซื้อวุ้นเส้นซื้อใส่พี่น้อง
ซื้อไส้ อืม
เพราะว่า มื้อนี้ ว่าสิเฮ็ด ก็เลยว่า
จะหมู เฮ็ดแต่หมูล้วน
เฮ็ดแต่หมู เฮ็ดแต่หมูล้วนก่อนแล้วก็มื้ออื่นจั่ง
ตากเนื้ออีกเด้
แม่นเทิงสิตากหมูตากเนื้ออีกพี่น้อง
เนาะ
ว่า
ใส่วุ้นเส้นจั่งเฮ็ดมื้ออื่น
อืม
มันจั่งเพราะว่าจั่งใดมันบ่ทันแหม มันสิเมื่อย
มันหลายอย่างมื้อเนี่ยพี่น้อง
มันสิเมื่อยเจ้าของ
อืมเทิงลูก
อืม
จ้ะจ้ะไปไปเฮ็ดเวียกขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องที่ซอยอุดหนุน ที่ติดตามตาหน่อยที่ซอยอุดหนุนไส้กรอกหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ